สวัสดีค่ะ ช่องลัดดาชีวิตในต่างแดนค่ะ
อากาศดีก็ได้โอกาสก็ พาน้องหมาออกมาเดินค่ะ ถ้าพาเขาเดินแล้วเขาก็จะได้ นอนหลับสบายเนาะ เอาเอา
สวัสดีครับทุกคนอันนี้ Put Nanny, put Nanny first. Put Nanny, another pawpaw.
What is thing you doing?
Another pawpaw. Yeah. She waiting for food, yeah?
มาชี้หาอีหยังนะ
Yeah, she good boy, yeah?
อุ๊ยไม่หยังหรอพี่
No.
โอ้ย ไม่ไปนู่นนะไม่ไปนะ มาอ่านกลับมานี่นะไม่ไปนั่นนะลูกนะ มีน้องหมาก็อย่างนี้แหละค่ะก็คลายเหงาบ้างเนาะ พาน้องหมาออกมาเดิน ยามเย็นค่ะ
No be darling.
ก็ออกกำลังกายไปบ้างนั่นแหละ
What's that, darling?
น้องหมา
What's it to be?
น้องหมาอาชี อาชี ชีครับ สวัสดีครับลูก สวัสดียายเลย สวัสดียายเลย สวัสดียาย
You bouncing?
น้องหมาอันนี้มันร้อนนะคะ
Take photo of him, Nanny.
มีขนมไหม ขอกินขนมเร็ว ไม่ดูไฮไฟล่ะ
Thanks. That's it, all gone. All gone for now.
ไป
Come on.
น้องหมาอาชีนี่ถ้าเห็นแมวนี่ไม่ได้เลยนะคะ ไอตัวหนึ่งอยู่บนหน้าต่างนั่นบนบ้านคน หวังว่าหมาอาชีคงไม่เห็นหรอกแมวหรอกเนาะมันอยู่บนหน้าต่างนั่นน่ะ อากาศก็ดีนะคะ ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ แต่ยังมีแสงอาทิตย์อยู่เลยดีใจจังเลยค่ะ ที่ได้เห็นแสงอาทิตย์ เดินต่อค่ะ หมาอาชีนี่เดินจนลิ้นห้อยเลยล่ะ นะ เดินแค่นี้ก็เหนื่อยนะน้องหมาอาชีนะ ป้าดหมากแบล็คเบอร์รี่ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มีแบล็คเบอร์รี่
Come on, Fudge. What are you sniffing?
ทางนี้ยิ่งดกเลยค่ะ ยังมีดอกให้ออกมาอีกนะ ดอกเขาก็ยังมาอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรั้วแบล็คเบอร์รี่เลยนะคะ
Doesn't make sense.
ดูว่ามันเราเดินกี่ก้าวใช่ไหมวิก How many step you do yeah?
No, I'm measuring my heart rate.
อ๋อ ป้าดแบล็คเบอร์รี่นี่คือหลายแท้นี่ โอ้ยพนะงามงาม งามดกอีดีจ้ะ ก็จะพาน้องหมาเดินรอบไปรอบมา สักรอบเดียวก็พอค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อย เฒ่ามากแล้วก็เหนื่อยน่ะเนาะ ย่างพอได้ว่า หัวใจเต้นติ๊บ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 จักหน่อยน่ะจ้ะ กะสิเอาส่ำนี้ล่ะ คนสูงวัยก็สิเอาหยังมากมายนักหนาเนาะจ้ะ อืม ดีกว่าบ่ย่างเลยจ้ะ ถ้าบ่ย่างเลยนี่ก็สิบ่แข็งแรงเนาะ เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะ แสงตะเวนก็ยังจ้าอยู่เลย แสงตะเวนจ้าในหนึ่งทุ่ม นกพิราบ โอ้ย บินวิ่ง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 อยู่สงสัยลูกมันน่ะ ทิกถิกหรือเปล่านะ นกพิราบ ยุงก็มีนะคะ อยู่ที่เมืองนอกไม่ใช่ว่าไม่มียุง ยุงมันขึ้นมาจาก ตรงลำคลองนะคะ มันก็จะมีแอ่งน้ำนะคะ ตรงคลองค่ะ วันนี้พาน้องหมาเดินนะคะ เดินไปรอบๆรอบๆเลยค่ะ
Go down here, couldn't it?
ตอนนี้น้องหมาก็จะพากลับบ้านค่ะ แม่ถามว่าน้องหมาจะกลับบ้านทางไหนดีพะนะ มันก็เลยพามาเดินมาทางนี้แม่ น้องหมาพาเดินมาทางนี้ ดอกไม้ป่าสวยไหมคะ สีชมพูอ่อนเลย ออกเต็มคลองเลยค่ะ ไปแล้วน้องหมาไปหอดใจละ ก็เดินรอบหมู่บ้านค่ะ เดินรอบๆ แล้ววันนี้จะถึงบ้านไหมนี่น้องหมา วันนี้จะถึงบ้านไหม
Have a sniff.
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น
He hasn't been down.
สถานที่ของรัฐบาล เขาเพิ่งมาตัดหญ้าค่ะ เดี๋ยวจะเก็บหญ้าไปเนาะ ไปหมัก เอาตะกร้ามาเก็บหญ้าไปหมัก ไปทำปุ๋ย
Go back.
อาชี sit down ก่อนเลย sit down ก่อน
What time is it? He's in the middle of sniffing tea.
เอาไปแล้ว ดึงแม่ไปแล้ว
Oh.
โอ้ย โอ้ยนั่น we can't go home that way. Not that way, dear. Come back.
Go back.
archie เป็นหมาพันธุ์แลบราดอร์ค่ะ ชอบกินอาหารเยอะๆ แล้วก็จะชอบเดิน สองสามครั้งต่อวันค่ะ บางครั้งพี่ลดาก็เหนื่อยเนาะทำงาน ก็บางครั้งก็จะเดินตอนเช้าแล้วก็แค่ตอนเย็นค่ะ แล้วก็เวลาอากาศร้อนเขาก็จะร้อนมากๆเลย ก็จะพาเขาอยู่ในบ้านหรือว่า ไม่พาเขาออกไปเดินนะคะ วันนี้จะให้น้องหมาพาเดินกลับบ้านค่ะ เนาะเดินดิ่งไปแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ
โอ้หมากแอปเปิ้ล หมากแอปเปิ้ลป่าจ้ะพี่น้องเนี่ย หมากแอปเปิ้ลป่าท่านใหญ่อยู่ หน่วยขาวขาว โอ้หมากแอปเปิ้ลนี่เนาะ ดกดกจ้ะพุ่นนะ กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดู